สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ด ทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้อง พอกันเมื่อนี้กะเหมือนเดิมเลยเช่นเคยครับเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ พาพี่พาน้องผู้ติดตามมาหาวัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง เอาน้องแนนว่าเปิดตัวหนึ่งนะครับเป็นวัวสาวนะครับสาวน้อย นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดในคลิปนะครับเอาน้องแนนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สาวน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะสาวน้อยวัยเจ็ดเดือนจ้ะ
ไปเจ็ดเดือนนะครับเป็นลูกสาวพ่อได้ตรงนี้เนี่ย
kf68 จ้ะ
กาเลตเนาะเอาก่อนอื่นเอาเบอร์โทรพ่อพิกัดนะครับ
เบอร์โทรค่ะศูนย์แปดเจ็ดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดศูนย์แปดจ้ะ
แปดศูนย์แปด
ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เลยจ้ะ
ครับผมถ้าพี่น้อยก็เบิ่งตัวจริงอยู่บ้านได้
บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอานะครับจริงกลางกับหาน้องเนี้ยนะครับอยู่ไกลอยู่ไกล เขาว่าเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้นะครับ เอาแม่นี่ สีแดงนะครับพี่น้องแดงงามนะครับ ยืนก็ยืนงามขาจิกดีนะครับใส่ ถุงเท้าทั้งสี่ขานะครับโบดติดทั้งสี่ขาเลยนะครับ
แข้งขาดำดำหน้าดำหลัง
ขาดำเอาสูงหลายมาไหนตรงนี้แม่นี่
ร้อยสามสิบสองได้จ้ะ
ร้อยสามสิบสอง ตีต่ำๆไว้เนาะ
แมน
จะเบียดร้อยสามสิบห้าคนละเนาะ
ในไว้งัวเจ็ดเดือนจ้ะ
อ่ามีเอกสารบอ
มีเอกสารครบจ้ะ
ใบหลอดครบ
แมน
ลูกสาวกาเลตเชฟหกแปด เอานะครับใบหูดำ จมูกดำบอฉีกบอแวงนะครับพี่น้อง ขนตากระดำเอา ตะนอก ตั้งตรงขาหนาครับพี่น้อง ขวนอยู่หมองนังทับตรงนี้เนาะ
แมนจ้ะ เดี๋ยวจูงย่างให้เบิ่ง
เอา เดี๋ยวเบิ่งน้ำไตน้ำรางก่อนนะครับพี่น้องน้ำไตน้ำรางก็มีนมซีบ่ตรงนี้
แมนนมซีจ้ะประกันทุกอย่างจ้ะทุกถอนดูข้างสุดหางได้หางดอกจ้ะ
นม การมากลเขาการประกันกับสากลเนาะ
แมนจ้ะ
เอาจูงพี่น้องเบิ่งดู
เร็ว
เพิ่นมีซื้อบ่ได้น้องหยังนี่
น้องใบปอจ้ะ
น้องใบปอ เอานะครับพี่น้องน้องใบ
สูงคักจ้ะติดกระทกแม่เขาเป็นกระทก
แม่เพิ่นสูงหลายบ่แม่เพิ่น
แม่สูงร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบนะครับ เอาพี่น้องมายืนนะครับยืนงามนะครับ มีตำหนิหมองไหนบ่น้องแนน
บ่มีจ้ะเป็นลำปีหายแล้วจ้ะ
อ๋อมีแต่ลำปีแล้วแต่หายแล้วเนาะ
แม่นห้อยเป็นลำปีจ้ะนี่ หาตุ่มนี่ล่ะหาหกตุ่ม
เอา นะครับเอาเครื่องดำ
หัวตัวนี้เป็นเสียกแล้วนะจ้ะผูกล่ามได้จูงได้
เอานะครับ หางไก่ กำลังเป็นพวกครับพี่น้อง หางไงเอาเบิ่งเพนหลังเพิ่นเนี่ย เอา เอาน้องแนนพี่น้องเบิ่งมาหอดนี้แล้วอยากหูราคาแล้วเปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้สี่สิบหกต่อรองได้จ้ะ
สี่หมื่นหกเป็นราคาห้องให้พี่น้องโทรมาต่อรองนะครับ อ๋อเพิ่นมีห้อยขาวหมองหนึงอยู่คอเนาะ
แม่นจ้ะด่างหน่อยนึง
เอามีด่างหน่อยหนึงนะครับพี่น้องอยู่คอเพิ่น สี่หมื่นหก เบอร์โทรศัพท์อีกรอบนะครับ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดศูนย์แปดอ่ะ
แปดศูนย์แปด โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่น้องยกเว้นฝนตกฟ้าลงนะครับน้องแนนยังได้ปิดเชียง เอากิ่งกลางกับพาน้องแนนครับ
เอาโซ่ตัวอีกรอบ
<laughs> เอาย่างอีกด้วย
มาเร็วหนูเร็วมา
เอาไปไปเขาคอกเลยไปมาดิ
หมุนหมุนหมุนลูกหมุน มาหันของคอกเร็วมาเร็ว
เอานะครับ คลิปนี้พอไว้สำนีเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมนะครับอยากได้ว่าแบบใดเม่นเข้ามานะครับ
สวยงาม
<laughs> นะครับอย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามช่องกันแน่ครับคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ